Ia tiada di tepi.
งานวันคืนสิทธิ์ชาวซะกาตของกองทุนซะกาตและบัยตุลมาลจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์การทำงานของกองทุน จากซะกาตที่ได้รับ จากผู้ที่ครบเกณฑ์ที่ต้องจ่ายซะกาตคืน สู่ผู้มีสิทธิ์คนยากจนผู้ขัดสน ส่งเสริมสนับสนุนหนุนเสริมการประกอบอาชีพ สิทธินี้เป็นไปตามเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์ผ่านคณะกรรมการฝ่ายซะกาตของมัสยิดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนที่คัดสรรที่เห็นว่ามีคุณสมบัติว่าเป็นผู้รับซะกาตอย่างแท้จริง เปิดงานโดยนายยงยุทธจานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีอิหม่ามสุภมิตร ฟูอานันท์ประธานกองทุนเป็นผู้กล่าวรายงาน
นะครับ วันที่เราได้จัดงานวันคืนสิทธิ์นะครับ ก็คือวันที่เราได้ ทำการจัดสรรนะครับซะกาตนะครับ ที่ได้มีผู้จ่ายซะกาตผ่านกองทุนมานะครับ แล้วก็จะจัดสรรแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมีอยู่สองประเภทที่เราได้แจกจ่ายให้นะที่ได้เชิญมารับในวันนี้นะครับ ก็คือซะกาตการศึกษา และซะกาตอาชีพนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีอีกอันหนึ่งคือประเภทของสังคมสงเคราะห์ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ที่ไม่สบายนะครับ ร่างกายไม่แข็งแรงก็เลยไม่สะดวกที่จะมาร่วมงานนะครับดังนั้นเราก็จะนำไปมอบให้ถึงที่บ้านนะครับ ที่ตัวเลยนะครับสำหรับนะครับ ก็ทำเวลานะครับ ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับสำหรับกองทุนผ่านไปด้วยดีนะครับ ที่เราได้รับความไว้วางใจนะครับ จากพี่น้องนะครับ ที่ได้มอบซะกาตผ่านกองทุนของเรานะครับ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ ได้รับซะกาตนะครับ ก็ขอ
นายประวินประพฤติชอบเลขานุการมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนามุสลิมอีสานได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ครั้ง
ว่ามีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานวันคืนสิทธิ์นะครับ ประจำปีฮิจเราะห์ศักราชใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับ ได้เห็น บรรยากาศของผู้ให้ผู้จัดการนะครับ และก็ผู้รับนะครับสามส่วนได้มาผนวกกัน แล้วก็วันนี้เป็นบรรยากาศที่อิ่มเอม แล้วก็คิดว่าการทำงานของคณะกรรมการกองทุนนะครับ ที่ต้องใช้ความรอบคอบความละเอียด และก็ความกล้าหาญอย่างยิ่งนะครับ ที่จะจัดสรรในเรื่องของบทบัญญัตินี้นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งในรากฐานของอิสลามนั้นได้วางไว้อย่างสมดุลแล้ว แต่ว่าระบบการจัดการในรูปแบบของกองทุน เชื่อว่าจังหวัดเชียงใหม่ ทำได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็เป็นต้นแบบ แล้วก็คิดว่าจะได้ขยายผลในส่วนของภาคอีสาน คิดว่าเราก็จะนำงานนี้นะครับ ไปต่อยอดไปขยายผลแล้วก็
อิหม่ามมุสตาฟาฮัสซันผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีกล่าวให้ความรู้และให้โอวาท ทั้งผู้ต้องจ่ายซะกาตและผู้รับซะกาตพร้อมกันนั้นยังได้กล่าวถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประจำมัสยิดในพื้นที่ต้องมีอามานะความรับผิดชอบในการคัดเลือกผู้มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างแท้จริง แน่นอนว่างานนี้ต้องบ่มีเส้นบ่มีสาย เพียงเพราะอยากได้หรือความเกรงใจ หรือเพียงเพราะเป็นพวกพ้องในขณะที่คนจนอีกมากมายขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน จงพิจารณาตามเงื่อนไขศาสนาปฏิเสธพวกพ้อง เพราะสิ่งที่เราท่านกระทำจะต้องตอบคำถามกับอัลเลาะห์อย่างแน่นอน เหล่านี้เป็นเรื่องฮักกุลอาดัมซึ่งหมายถึงการละเมิดต่อมนุษย์ด้วยกัน จงเกรงกลัวอัลเลาะห์เถิด เพราะการลงโทษย่อมรุนแรงอย่างแน่นอน งานนี้ต้องขอขอบคุณผู้ออกซะกาตที่วางใจให้กับกองทุนซะกาตจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้จัดการซะกาตของท่าน สิทธิของผู้รับทางกองทุนซะกาตได้บริหารจัดการเพื่อเป็นไปตามสิทธิผ่านการดูแลในพื้นที่แต่ละมัสยิดจึงมั่นใจได้ว่าซะกาตจะถึงมือผู้มีสิทธิ์อย่างแท้จริง ชุมพลศรีสมบัติรายงาน
Ia tiada di tepi.